สัมมาสัมพุทธัสสะสัมภวา
ตอนนี้ขึ้นไปบนฐานหลวงปู่
อิโสภะเวโตสัพพิยมหาเตโชเวรโตนังเทรา
ไปดูหลวงปู่
ร้อยทรัพย์นำโชค ร้อยโชค ร้อยทรัพย์ เงินไหลกอง ทองไหลมา สาธุ ขอให้ท่านที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ ขอให้บารมีของปู่พญานาคราช เปิดดวง เปิดทิศ เปิดทาง ให้กับท่านที่เห็นคลิปนี้ ใครกดคอมเมนต์ขอให้ถูกหวย ใครกดแชร์ขอให้เลิกจนถาวร ขอให้คลิปนี้เป็นคลิปที่เกิดปาฏิหาริย์ ขอให้ทุกท่านรวยกันทั่วหน้า ขอให้ทุกท่านได้ทรัพย์ได้โชคได้ลาภอนุโมทนาสาธุ
พระพระชาพระกาโตวัตถุพระ
สวัสดีครับร้อยทรัพย์นำโชค มาแล้วแมวล่า
พระ
วันนี้มาที่ตำหนักหลวงปู่สวง
นาง พระโมคคัลลายานพระสารีบุตรพระ
อำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์
เถระพระพักดีพระอุปาลี พระกัสสปเถระเจ้าพระพุทธสิงห์พระอนุนพระปฏิมากรพระพุทธชินราชพระชินสี พระศรีริสาสากยมณีพระเจดีย์พระศรีมหาโพธิ์พระอุโบสถพระเสมาชัยพระปัจเจกโพ พระเจ้าสิริสุโธทนะอันเป็นเชิญ พระเจ้าตากสินมหาราชพระนเรศวรมหาราชพระปิยมหาราชกรมหลวงชุมพรองค์ชัยวรมันพระมหากษัตริย์ทุกทุกพระองค์ก็อาราธนา หลวงปู่ทวดหลวงปู่โตพรหมรังสีหลวงปู่โลกุดร หลวงปู่หงหลวงปู่ดูลหลวงปู่เจียมหลวงปู่ผาดหลวงปู่สุขหลวงปู่ภูมิหลวงปู่แหวนหลวงปู่มันหลวงปู่เดิมหลวงปู่หมุน หลวงปู่ทีหลวงปู่ริมหลวงปู่ฤทธิ์หลวงพ่อภาชีหลวงปู่สวงหลวงปู่อาจหลวงปู่ข้าวแหง เกจิทุกทุกพระองค์ขออาราธนา ปู่มาริปู่ชาลพันธ์ปู่ฤาษีทั้งร้อยแปดพระองค์ขออัญเชิญปู่นาคีปู่นาคาปู่ภุชงนาคราชทุกตนขออัญเชิญพญาคชสารทั้งหลายพระอิศวรพระนารายณ์พระพุทธกิเนศพระพุทธกินายพระพุยพระพายองค์อุมากบดีพระสรัสบดีพระลักษมีนาคมณีนางมณีเมขลาพระอินทร์พระพรหมพระยมพระการท้าวจตุโลกโลกบาลทั้งสี่พระมาตุลีหัสกันริโภวาหนะพระพิรุณพระพรหมโลกพรหมจักรทิพยเนตรพระพิคเนตเพชรลูกันปัญจยมนาแม่พระธรณีแม่พระคงคาแม่อัคนีพระเพลิงแม่พระพายแม่พระโพธิ์ศพ ท้าวพระสุเมรุราชท้าวไพจิตราสูรพญาครุฑพญานาคพระนนคชสีราชสีอินทรีดม พระพิลาบาสุกนีพาลีหนุมานองคตชมภูพานพระรามพระลักษิเปกอัสดายอุปการารันกินรีกินอนเพชรพยาธรเกรโสอุปการนันตยักวานุราชอินทรชิตรามสูตรเรื่องฤทธิเทพอรชุนกบินนุราชนนทเสน ทั้งแปดหมื่นสี่พันนั้นเป็นบริวารเทพยดาพรหมโรหิตาท้าวทาปฏิพรหมารักษ์อันเป็นปฐมในจักรวาลอารักษ์ในวิมานผู้ปรึกษาอารักษ์เทวดาดึงดูในอากาศเทวดาในชั้นจัตุมารสวรรค์ที่เทวดาในชั้นธรรมดิสาและชั้นดุสิตนิมมานรดีชั้นโลกามาภพโพโสพรหมาอากามิกะ มหาพรหมขออัญเชิญ มาช่วยพวกข้าพเจ้าทุกนิคมก็จักรวาล
ยก ร่างหลวงปู่ขึ้นบนฐาน
เทวดาทั้งสิบหกห้องวิมานชั้นสวรรค์ขออัญเชิญมาประชุมให้พร้อมกันในวันนี้
จากที่ แดดเปรี้ยงๆตอนนี้ฟ้าครึ้มมาให้ร่ม เลยครับ
เทพเทวดาอารักษ์แปดราศีพระภูมิ
เอ้าพิกัด วัดสนสัทธารามโทรหาอย่ามาถึงเพิ่งมาถึง
บ้านสน
ตัวพวกข้าพเจ้าพระเจ้า
ตำบลสกาด อำเภอสังขะ
แล้วก็เมื่อเมื่อ
จังหวัดสุรินทร์
ผู้มีฤทธามาคุมเสนียดจันไรสารพัดการ
เมื่อเมื่อคืน ขุมทรัพย์เขาโทรไป
ขอเชิญ
ใดๆให้ประสิทธิ
สามทุ่มก็นอนแล้วเข้า
ทุกๆท่าน
สิทธิแก่พวก
ห้อง
มาคนเดียวเหรอคะ
ข้าพเจ้าอิติโสภวาพระคุณ
มาทำบุญ
เมีย
กราบไหว้
แปด
เพิ่งมาถึงเมีย
ขอพร
ขอให้มา
กับ
พอดีเมียเขาไปทำบุญมั้งเขา
หลวงปู่สวง
เมตตาข้าพเจ้า
เพลเสร็จ
องค์ใหญ่
ทุกวันวัน
มาเที่ยงเที่ยงแล้วก็มานี่เลย
หรือปู่ใหญ่
ช่วยบำรุงในสาพโลกา
อ่าร้อยทรัพย์และทีม
ณ
จักร
งานนะคะ
พระบิดร
สำนัก
เดินทางมาที่วัดสวน
และคุณพระมารดา
หลวงปู่สวง
สัทธาราม
แต่เคยมาอยู่
มาสิงสู่ตัวพวก
เคย
องค์ใหญ่
ข้าพเจ้าทุก
ใช่ไหมเคย
ปู่ใหญ่
เวลาคุณครู
อ๋อ
วัด
เคย
อาจารย์
สนสัทธาราม
มาตอน มาอะไรกวนข้าวทิพย์เคยมาอยู่
มาสิ่งใดประทานสละความแก่พวกข้าพเจ้า
ได้ทุกวัน ขอเชิญครับ
ขออัญเชิ
กวนข้าวทิพย์ใหญ่
ท่าน
ญท่านเข้า
ใหญ่ในสังขะ
สาธุ
มาในพิธีเพื่อจะ
รู้จะรู้จะ
สาธุ
ได้เป็นสิริมงคล
ใหญ่ ใน
สาธุ
ตลอดไป
สุรินทร์อย่างหนึ่งแหละ
สิทธิพุทธมหาลาภังสัพพะสุขังภวันตุเม
มาทันพอดีนะคะยกหลวงปู่ขึ้น
ใน
สิทธิธรรมัง
นะคะ
ใน
มหาลาภัง
ประดิษฐาน
ในในคนนั้นญาติเคยมาบวชนี่
สัพพะสุขังภวันตุเม สิทธิสังฆามหาลาภังสัพพะสุขังภ
คนนั้นแหละเคยมาบวชนี่อยู่
หลวงสูงนะบ่
วันตุเม
เออ
นะโมพุทธายะสิทธิ
เล็กลงอ่ะนะ
เออ
กิจจังสิทธิกัมมังสิทธิวรยังตตากโตสิทธิเตโชชโยนิจังประมังสุขัง
เคยมาบวชนี่ก็มานี่
อาทิตเตโชชัยไตรอตริทั่วโลกธาตุโลกเชิญท่านมาประสาทประสิทธิ์ ให้พวกข้าพเจ้าทั้ง
มีการ์ตูนด้วย
เขา
หลายได้มีความถาวรไม่วุ่นวาย
เขาเรียกอะไรนะตำหนักหลวงปู่สวงวัด วัดสน
นะโมธัมมายะ
ราม
อะไรนะ
สิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิวรยังตตากโตนะโมสังฆายะสิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิวรยังตตากโตสิทธิเตโชชโยนิจังประมังสุขัง
ตรงตรงนี้เขาเรียก เดี๋ยวเดี๋ยว
อาทิตเตโชชัยไตรอตริทั่วโลกธาตุขอเชิญท่านมาประสาทประสิทธิ์ขอให้ท่านจงมาคุ้มเสนียดจันไรในสิ่งที่ชั่วเลวร้ายทั้งหลายจงอย่าได้มีคณะสงฆ์และพวกข้าพเจ้าทั้งหลายเลยพระภควดีเจ้าเอ๋ยจงลงมาสิงสู่ตัวพวกข้าพเจ้าขออัญเชิญครูมโนรามาสิงสู่อยู่ในดวงใจข้าพเจ้าจะทำการใดใดขอให้เป็นกรรมสิทธิ์สหัสโกติตังมังระคันตุสัพพพุทธาชิมหากถาเอสุนาตุเมพันเตปะระมะมะโอภาสังหาสังสรพัสสังสวานัง
ตอนนี้ขึ้นไปบนฐานหลวงปู่
อิติโสภะคะเวโตสัพพิยมหาเตโชเวจักโกนังเทราภิโน
ไปดูหลวงปู่ ก่อนหลวงปู่จะขึ้นมาบนเนี้ยแดด
เทราภิโลเทระอายุ
อย่างแรงพอขึ้นมาแล้วฟ้าครึ้มฝนเลยเป็นสิ่งอัศจรรย์อย่างหนึ่งครับ
ใจของผู้ผู้หลวงตาตายเพื่อเพียงอย่าง โลกีเปรตที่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 ประวัติมีเป็นตัวแสดงเก่ง เย็นพุ่นทำไมที่ใจกราทอก็พันเลยพุทธพีกวีเพื่อเรือตะเนือบกาตวงลวดตรงเรียบประสัตดอกเป็นโจสิมาเลือตอกกระดานกระดานดวงที่ทราบรองพระดีที่เรือตะเสพงรูปเพื่อเพื่อไปเลือกเป็นอุปกรณ์ที่เดียวไปที่เดียวไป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 เพื่อไปเลือกเป็นโตโตเลยไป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 เพื่อไปเลือกเป็นเสรีเพียงกาตรงที่สุดที่เวียแสงดาวมีไรเพื่อไปเลือกเป็น
ที่ รวบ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 
แรงแวกมาเสื้อไป เพื่อไปเลือกเป็นกัดกันจอดอกที่จุดราเพื่อไปเลือกเป็นเทพยดาเป็นจอเพื่อไปเลือกเป็นมาเพื่อไปเลือกเป็น
นี่ครับ หลวงปู่สวงองค์ใหญ่
แต่เลือกเป็น
หลวงปู่สวงองค์ใหญ่
ทางเป็น เป็นมาที่ดูเป็นไปเป็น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 
สำนักหลวงปู่สวง วัดสน
เพื่อไปเลือกได้ทางที่มีเพื่อทุกคนเพื่อแรงเพื่อเป็นผู้เอาเพื่อไปดูเพื่อผู้ไปคนเทวาเป็นมาเรสงราเพื่อพระธรรมดาจักรวาล
ให้มาเข้าพิธีร่วมเยอะแยะเลย
โอพุทธังโอ โลกา อาพุทธังโลโลสวาหา สาธุสาธุสาธุทินันตุโภโตเยเทวา ข้าแต่พระเทพยดาเจ้าเราเทวดาทั้งหลาย ที่สถิตอยู่ณทิศบูรพาซึ่งมีท้าวทศรถผู้เป็นใหญ่เป็นประธาน มีคันธพะทั้งหลายเป็นบริวารโปรดได้สดับรับฟังคำเป่าประกาศของข้าพเจ้าดังต่อไปนี้ด้วยวันนี้เป็นวันดีเรื่องงามยามดีหลวงพ่อออกวัดบ้านสนพร้อมทั้งอุบาสกอุบาสิกาประธานเศรษฐีทั้งหลาย ได้น้อมนำมาแล้วจึงวันนี้การงานเงินไหลนองทองไหลมาการงานก้าวหน้าการค้ารุ่งโรจน์อนาคตสดใสด้วยเถิดพระเจ้าข้าเอ๋ยที่ขอด้วย
สาธุสาธุ
สาธุสาธุสาธุสุนันตุโพนโตเยเทวาข้าแต่พระเทพยดาเจ้าเหล่าเทวดาทั้งหลายที่สถิตอยู่นาทิศทักษิณซึ่งมีท้าววิรุฬหกผู้เป็นใหญ่เป็นประธาน มีกุมพันทั้งหลายเป็นบริวารโปรดได้สดับรับฟังคำเป่าประกาศของข้าพเจ้าดังต่อไปนี้ด้วยวันนี้เป็นวันดีฤกษ์งามยามดีคณะสงฆ์ทั้งหลายชาวบ้านอุบาสกอุบาสิกาทั้งหลายได้น้อมนำมาแล้วซึ่งผู้ใหญ่คืนประดิษฐานวันนี้ดังนั้นจึงขออัญเชิญเทพยดาเจ้าเหล่าเทวดาทั้งหลาย
หลวงปู่สวงองค์ใหญ่
ที่สถิตอยู่ณทิศทักษิณซึ่งได้เอ่ยนามมาแล้วนั้นโปรดได้รับรู้รับเห็นเป็นพยานและอนุโมทนาสาธุการอำนวยอวยใจอำนวยอวยพรให้พวกข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้เป็นเศรษฐีที่นาราชาที่ดินมีกินมีใช้ไม่ขาดสายมีบ้านหลังใหญ่ทรงไทยเลิศหรูปรารถนาเงินก็ให้สมปองปรารถนาทองก็ให้สำเร็จปรารถนาเพชรก็ขอให้เจอแต่เพชรเม็ดก้อนโตด้วยเถิดพระเจ้าข้าเอ๋
พี่น้อง ได้มาร่วมงานเยอะแยะเลย
นสาธุสาธุสาธุสุนันตุพนโตเยเทวาข้าแต่พระเทพยดาเจ้าเหล่าเทวดาทั้งหลาย ที่สถิตอยู่นาทิศปัจฉิมซึ่งมีท้าววิรุฬปักษ์ผู้เป็นใหญ่เป็นประธานมีนาคทั้งหลายเป็นบริวารโปรดได้สดับรับฟังคำเป่าประกาศของข้าพเจ้าดังต่อไปนี้ด้วยวันนี้เป็นวันดีฤกษ์งามยามดีลูกหลานทั้งหลายได้ทำพิธีอัญเชิญอาราธนาปู่ใหญ่ขึ้นประดิษฐานในวันนี้
ปู่ใหญ่
ดังนั้นจึงขออัญเชิญเทพยดาเจ้าเหล่าเทวดาทั้งหลาย
คือ ที่นี่เขาเรียกว่าปู่ใหญ่ครับปู่ใหญ่
ที่สถิตอยู่นาทิศปัจฉิมที่ได้เอ่ยนามมาแล้วนั้นโปรดรับรู้รับเห็นเป็นพยานและอนุโมทนาสาธุการอำนวยอวยชัยอำนวยอวยพร ให้พวกข้าพระเจ้าทั้งหลายให้คิดสิ่งหนึ่งประสานประการใด ขอให้มีความสุขความเจริญเดินห่างไปจากความจนพ้นไปจากความทุกข์ ขอให้มีความสุขและโชคดีทุกท่านได้มาร่วมพิธีในวันนี้ขอให้มีบารมีและเป็นเศรษฐีในวันข้างหน้าขอให้บุญนำพาวาสนาเสริมส่งเจริญสุขอยู่ในที่ทุกสถาน
ดูดีๆครับเผื่อมี แนวทางให้
ขอให้เป็นที่รักของชาวบ้านเป็นที่ต้องการของสังคมเป็นที่นิยมของบุคคลทั่วไป
แนวทางให้ดูดีๆนะ ได้
มากแม้นท่านทั้งหลายจะเดินทางไปแห่งหนตำบลไหนเหนือใต้ตะวันออกและตะวันตกไม่ว่าจะเป็นทางบกหรือทางน้ำไปทางบกคอยบุญทำไปทางน้ำคอยบุญชู
คือ
ห่างศัตรูหมู่มิตร
นี่คือ
ก็จะได้เจอคนผิดอย่าเจอมิตรที่ทรยศทำคุณอย่าเป็นโทษโปรดศาสตร์อย่าเป็นบาปกราบพระจงเป็นมงคลด้วยเถิดพระเจ้าข้าเอ๋ย
มี มีเลขอะไรบ้างนะเนาะนี่เนาะ
สาธุสาธุสาธุสุนันตุพลโตเยเทวา ข้าแต่พระเทพยดาเจ้าเหล่าเทวดาทั้งหลาย ที่สถิตอยู่ณทิศอุดรซึ่งมีท้าวสุเวทผู้เป็นใหญ่เป็นประธานมียักษ์ทั้งหลายเป็นบริวารโปรดได้สดับรับฟังคำเป่าประกาศของข้าพเจ้าตั้งต่อไปนี้ด้วยวันนี้เป็นวันดีฤกษ์งามยามดีพวกข้าพเจ้าทั้งหลายลูกหลานได้อาราธนาหลวงปู่ขึ้นประดิษฐานในวันนี้ดังนั้นจึงขอเชิญเทพยดาเจ้าเหล่าเทวดาทั้งหลายที่สถิตอยู่ณทิศอุดรโปรดรับรู้รับเห็นเป็นพยานและอนุโมทนาสาธุการอำนวยอวยใจอำนวยอวยพร
ปู่องค์ใหญ่
ให้พวกข้าพเจ้าทั้งหลายในมาวันนี้คิดสิ่งหนึ่งประการใด ก็ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาพุทธรักษาธรรมรักษาสังฆาปกป้อง คุณของศีลจงอภิบาลคุณของทานจงปัดเป่าคุณพระพุทธเจ้าจงปกปักรักษา อำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ฤทธิพระพุทธบาทเดชพระธาตุพนมพระปฐมเจดีย์สถานที่อันศักดิ์สิทธิ์พุทธมณีมหาราชนิติมากรหรือพระแก้วมรกตโปรดคุ้มครองและรักษาทั้งพระสยามเทวาธิราชกระจัดทุกให้อันตรธานที่คิดมาให้สาบสูญโชคมีทวีคูณบุญมีทวีทรัพย์ลาภมีทวีผลประสบสุขทุกสรางห่างกันในวันนา มีสุขล้นเกษมสันนิรันดร์เทินพระเจ้าข้าเอ๋ย กราบอาราธนาพระคุณเจ้าได้ชยันโต
ใครกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง ไปมีแต่รวย อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาด คลิปที่ดีๆในครั้งต่อไปขอบคุณครับ